ก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกคนเลยนะคะอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันในช่องมวยเจ็ดสิบเจ็ดอีกแล้วนะคะทุกคนคะเอามาอยู่กันในศึกวันลุมพินีสามสิบสามนะคะที่จะถึงนี้นะก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางเวทีลุมพินีรามอินทรานะคะในวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนนี้นะคะทุกคนคะก็ประมาณอีกสองวันนะคะทุกคนคะก็วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะก็คู่เอกนะคะยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะคะมวยซ้ายแรงดีวัยยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกคนคะอ่ะขอเดินหน้าตามรอยพี่ชายร่วมค่ายอย่างทางด้านตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะคะก้าวไปสู่ระดับโลกขึ้นเวทีวัดฝีมือกับดาวร้ายจากรัสเซียอาเร็กเซนบาริโกนะคะที่หวังมาเปิดตัวโชว์ลีลานะคะแข็งแกร่งให้ทุกคนได้เห็นในกติกามวยไทยพิกัดแคเวทหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะคะทุกคนคะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นคู่รองของรายการนะคะอภิวัฒน์สอสมนึกนะมวยศอกเข่าดุดันในวัยสามสิบเอ็ดปีจากจังหวัดหนองคายนะคะกลับมาด้วยความมั่นใจหวังรุ้นเก็บแต้มชัยนะคะให้ได้ต่อเนื่องเลยนะคะเตรียมท้าชนพลังสดกับวัชรพลสิงห์มาวินนะคะมวยแทงคมปลายแรงนะคะในวัยยี่สิบปีจากจังหวัดสงขลานะคะที่เปิดตัวมาสวยนะคะพี่โมนัสติดกลับบ้านไปในกติกามวยไทยพิกัดเคเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะคะเออสำหรับไฟต์นี้นะคะก็มีหลายคู่เลยนะคะให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะอ่ะในขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์นะคะทุกคนคะโอท็อปอขวนเมืองนะมวยเข่ากำลังห้าวเลยนะคะในวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะการันตีความเก่งกาจวัดฝีมือจอมเก่าจากญี่ปุ่นนะคะชินโกชิบาตะนะคะที่มีอายุมากกว่าถึงสิบปีเลยนะคะโดยทั้งคู่นะคะจะเจอกันในกติกามวยไทยพิกัดเคเวทหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะอ่ะนอกจากนี้นะคะแฟนๆหมัดมวยนะคะทุกคนนะก็จะยังได้ตามเชียร์พี่ตีใหญ่ พี เค แสนชัยนะคะยามินแล้วก็ฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะคะแก๊งไฟแรงจากค่ายดังเลยนะคะทุกคนคะที่พร้อมมาแสดงฝีมือให้เห็นรวมด้วยจูเนียร์แฟร์แท็กนะคะสาวน้อยมวยไทยในวัยสิบแปดปีนะคะเจ้าของคลิปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษในสไตล์ไม่ซ้ำใครเลยนะคะทุกคนคะที่โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เลยนะคะได้กลับมาล่าชัยไฟที่สามดวลกับเซราโดอานนะคะเป็นชาวตุรกีนะงานนี้รับรองความสนุกตื่นเต้นตลอดรายการเลยนะคะแบบไม่มีผิดหวังเลยนะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage TikTok ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากวงการมวยไปนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอจบลงไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ